มา ออกแล้ว ขณะนี้ ปาปิยองเป็นตัวนำ ปาเลมบังเป็นตัวที่สอง ต้องทำที่สาม บัฟฟาโลบิลที่สี่ กิจยาที่ห้าต่อไปเป็นฟ้าสอนทอง ที่โค้งบ่ายสามปาปิยองเป็นตัวนำ ต้องทำเป็นตัวที่สอง บาเลมบังที่สาม บัฟฟาโลบิลที่สี่ ฟ้าสอนทองที่ห้า ต่อไปเป็นกิจยา ที่โค้งบ่ายสองออกทางตรงต้องทำเริ่มแรงทางนอกเพื่อเป็นตัวนำแล้วพร้อมด้วยฟ้าสอนทองเริ่มแรงขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง นี่ฟ้าสอนทองเริ่มแรงทางนอกเป็นตัวนำแล้วนี่ฟ้าสอนทองเป็นตัวนำกิจยาที่สอง นี่ฟ้าสอนทองเป็นตัวนำกิจยาที่สอง ต้องทำที่สาม มา ออกแล้ว ขณะนี้ ปาปิยองเป็นตัวนำ ปาเลมบังเป็นตัวที่สอง ต้องทำที่สาม บัฟฟาโลบิลที่สี่ กิจยาที่ห้าต่อไปเป็นฟ้าสอนทอง ที่โค้งบ่ายสามปาปิยองเป็นตัวนำ ต้องทำเป็นตัวที่สอง บาเลมบังที่สาม บัฟฟาโลบิลที่สี่ ฟ้าสอนทองที่ห้า ต่อไปเป็นกิจยา ที่โค้งบ่ายสองออกทางตรงต้องทำเริ่มแรงทางนอกเพื่อเป็นตัวนำแล้วพร้อมด้วยฟ้าสอนทองเริ่มแรงขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง นี่ฟ้าสอนทองเริ่มแรงทางนอกเป็นตัวนำแล้วนี่ฟ้าสอนทองเป็นตัวนำกิจยาที่สอง นี่ฟ้าสอนทองเป็นตัวนำกิจยาที่สอง ต้องทำที่สาม